อ่า
แล้วอันนี้ไม่ต้องรับโทษหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
แต่คนก็มองว่าเอ๊ะแต่นี่คือความผิดสำเร็จแล้วเนี่ยถ้าเอาเงินไปคืนอันนี้จะได้ไหมจะถือว่าไม่มีความผิดหรือเปล่า
คือตอนนี้บ้านเมือง คือยิ่ง ตรรกะแบบนี้ถูกแพร่หลายมากขึ้นเรื่อยๆนะ
ค่ะ
บ้านเมืองมันก็ผมว่ามันก็จะแบบแปลกๆนะคุณอธิยาเพราะว่าอีกหน่อยเขาจะมีคนอธิบายแบบศรีธนญชัยกันไปทุกๆเรื่องเลยเหมือนที่บอก
ค่ะ
นักวิชาการบางคนที่เชียร์พรรคก้าวไกลเนี่ยถึงขนาดบอกว่าคือคนถามว่าแล้วมันผิดคือคนอยากรู้มันผิดไหมคะอาจารย์นะ
อืม
อาจารย์คนนี้ก็บอกว่า แหมเรื่องเล็กเรื่องน้อยแบบนี้นะผิดเหรอถ้าผิดก็ไปแก้ระเบียบให้มันไม่ผิดสิ
<laughs>
มันเป็นแบบนี้
คือถ้าเราบริหารประเทศแบบนี้นะว่าผิดเราก็ไปแก้กฎผิดเราก็ไปแก้กฎหมายโอ้โหบ้านเมืองคงจะวุ่นวายน่าดูเหมือนกันนะ
เออ ฮะ เหมือน ผมยืมเงินคุณนันทิยาแล้วผมไม่จ่ายนะ
ค่ะ
ผมบอกหนิงก็ทวงแล้วทวงเช้าทวงเย็นผมบอกก็คิดว่าพี่ไม่ได้ยืมสิ
อ๋อเหรอได้ด้วยใช่ไหม
<laughs> เนี่ยมันตรรกะเดียวกันไง
<laughs> นะคะแล้วนี่นะมันมีมุมนึงฉันก็วงไว้เหมือนกันนะบอกว่าไอ้เรื่องอย่างเงี้ยระเบียบราชการมีอยู่เจ้าหน้าที่ที่ดูแลสมควรทักท้วง แต่เนี้ยแต่เขาเข้าใจนะเพราะว่านักข่าวถามเหมือนกันว่า ท่านรองเนี่ยรองปฏิพัฒน์เนี่ยได้ไปปรึกษาใครบ้างหรือเปล่ากับการใช้งบท่านรองบอกว่าไม่ได้ปรึกษาใคร
อ่า อ่า
เป็นการตัดสินใจด้วยตัวเอง
อ่า
คือไม่แน่ใจว่าคือกรณีแบบนี้ เจ้าหน้าที่ของสำนักงานสภาเองหรือว่าหน่วยงานในสภาเองก็ควรจะต้องแบบ ทักท้วงสมมตินะถ้ามีการปรึกษาว่าพี่ผมมีงบตรงนี้ผมใช้ได้ไหมอะไรยังไง
อ่าอ่า คือปกตินะคุณนันทิยาปกตินะถ้าที่ผมเคยสัมผัสนะคนที่มีตำแหน่งแบบนี้นะ
ถ้ามีมันต้องมีการทักท้วงนะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าเขาไม่แน่ใจเนี่ยนะ
ค่ะ
เขาก็กดออดนะ
ค่ะ
เรียกเลขาเข้ามาเลขา ไปตามผอ.ฝ่ายกฎหมายมาหน่อยสิเขาก็จะมาถามเอ้ยถ้าจะทำแบบนี้มันได้ฝ่ายกฎหมายเขาจะบอกว่าอ๋อมันมีระเบียบข้อนี้อนุญาตอยู่ครับระเบียบข้อนี้ทำไม่ได้ครับท่าน
มาตีความหน่อยสิ แต่ว่าอันเนี้ยเนี่ยที่ท่านรองเนี่ยให้สัมภาษณ์ ในข่าวที่ท่านอ่านให้ฟังตอนแรกเนี่ยนะคะก็บอกว่า ไม่ได้มีการหารือกับใครก่อนเพราะนี่คืองานของรองประธานสภาอยู่แล้วและงบประมาณที่ใช้ก็เป็นงบรับรองที่เขาจัดสัดส่วนให้กับรองประธานสภา
อ่า
คืออันนี้ท่านคงมั่นใจ
คือเพราะฉะนั้นเนี่ยจะไป บอกทำไมเจ้าหน้าที่ไม่ทักท้วงไม่ได้เพราะว่าท่านปุ๊บปั๊บเลย
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บรับโชคเลยนะคะ
นะ